ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับทุกท่านครับเราอยู่กับบ้าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม มาพบมาพ้อกับพี่กับน้องมื้อนี้มาตามคำขอพี่น้องผมในที่สุดมันก็มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะกับตะลุยตลาดแตก สัปดาห์แรกของปีพี่น้องผมตรงกับวันที่มื้อนี้วันที่ใด23หรือ24พี่น้องผมกรกฎาคมเนาะพี่น้องเนาะ2563ตรงกับวันพุธมื้อนี้วันที่อะไรหนูเดียว อ่ะพี่น้องผม ไปลุยกัน มื้อนี้วันที่ไหนพอครับ22บ่ วันที่22กรกฎาคมวันพุธที่22กรกฎาคมเด้อพี่น้องเด้อ คุณพ่อผู้ใหญ่บอกว่าเปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วครับผมพี่น้องเข้าไปลุยกันได้กันว่าจังสัน ครับ สิพาไปลุยตลาดแตกท่ามกลางความอารักขาของบ่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางการปกครองของหมู่บ้านเนาะพี่น้องผมกรมการปกครองคุณเดียวเพิ่นว่า พูดนะตรวจไอ้นี่เนาะครับเนาะ
คนละ15 บาทนะคะ โอ้บ่มีแจกซื้อเอาเบิดอันละ15 บาท ค่ะเข้าไม่ได้
หน้ากากก็มีพี่น้องของบ้าวมี บ่ต้องห่วงพี่น้องผมครับผมสวัสดีครับพี่น้องผมกับบ้าวมีอีสานบ้านข่อยเองพี่น้อง บ้าวมีเตรียมมาพร้อมเลยเนาะพี่น้องเนาะย่างดีบ่ต้องห่วง เรียบร้อย
34.5
เฮามีการมาอันวัดเอาวัดให้แน่ครับผมกันว่าจังซั่น
นะคะ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
34.3
ครับผม 34.3 ขอเบิ่งแน่ครับ
เอาเบิ่ง
34.3ผ่านพี่น้องคะแนวนี่ บางมีบ่เปลี่ยนเด้อโควิดโคใดก็ได้
อันนี้35.5เขา
ครับต้องลงซื้อพร้อมเด้อพี่น้องเด้อมีการลงซื้อลงเสียงเลี้ยงน้ำพร้อมเนาะพี่น้องเนาะท่ามกลางความรักษาการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวด เข้ามาตะลุยตลาดแตกสัปดาห์แรกพี่น้องผมกับอีสานบ้านข่อยเอง ร้านแรกมาแล้ว สิพาพี่พาน้องเบิ่งจัก20 นาทีพุ่นละมื้อนี้ ครับบ้าบินเนาะครับนี่เนาะ บ้าบิน เป็น โอ้หลายพี่น้องหลายหลายหลาย บักไม้บักไหลหลายแท้ๆ30 บาทซิมก็ได้พี่น้องผมหน่วยล้วนหน่วยใดเฮาขอซิมเนาะพี่น้องเนาะ ซิมได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้นี่เป็นแก้วมังกรหนาอ่อนซ่อนเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวมีพาไปเบิ่งของแปลกของใด ขาตั้งกล้องก็ลืมเนาะพี่น้องเนาะ ขาตั้งกล้องเฮาก็ลืม เป็นไก่สวรรค์ว่าซั่นเพิ่นว่า แม่นบ่ครับผม ไก่สวรรค์ โอ้ย ถาดบักใหญ่
ทอดเด้อค่ะ มาเด้อค่ะ
อันนี้นี่ เป็นเขียงซี้นของผู้ใด แม่นเสี่ยเขียงบ่พี่น้องผม เป็นเขียงซี้น อันนี้เป็นเขียงซี้นเนาะพี่น้องเนาะ ฟังทางนี้เป็นอีหยังล่ะ อีหยัง อีหยังหั่นนี่คือ 35 บาท เดี๋ยวบ่าวมีพาอยู่หม่องใหม่ สัปดาห์แรกก็สิธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะ สัปดาห์แรกก็สิธรรมดา ผู้คนอาจสิบ่หลาย ร้านค้าอาจสิบ่หลายปานใด แต่ว่าอาทิตย์หน้านี่คอนเฟิร์มการันตีว่าซั่นเพิ่นว่า ยำฟรี มันสิมีของแปลกแหวกแนวบ่ล่ะพี่น้อง มันสิมีของแปลกของใดให้เฮาได้เบิ่งกันบ่ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันเป็นอาทิตย์แรก สัปดาห์แรกเนาะพี่น้องเนาะ เขียงไต้ เขียงไต้ซบละ 20 บาท ซบละ 20 บาท
กูแม่ก็มีขาย สามซอง 200 หรือจะซื้อเป็นกล่องก็ได้
โลละ 10 บาท
เข้ามาเบิ่งก่อน เข้ามาหยิบมาบายเบิ่ง เฮาสิมีพนักงานย่างเลาะไปอยู่ดอก มีแต่ผู้หล่อๆ มีแต่ผู้สวยๆ
กาแฟไหว้พี่พี่น้อง แล้วบ่าวมีสิไปทางใดล่ะ เอาเฮาไปทางพุ้นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ทูก็มาตั้ง ทูก็มาตั้งช็อปเด้อพี่น้องเด้อ อาทิตย์แรกของตะลุยตลาดแตก
ซื้อข่อย แต่ยังว่า เอาสิมีทีมงานย่างออกไป เห็นใส่เสื้อสาวยโส
บรรยากาศเก่าๆเริ่มกลับคืนมาพี่น้อง บรรยากาศเก่าๆเฮาเริ่มกลับคืนมาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็ต้องอดใจท่ากันจักวางจักคราวจักหน่อยอยู่ดอกพี่น้อง ผมกลัว เพราะว่าอยู่นี่อยู่ในยุคโควิดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นช่วงโควิด ซึ่งเฮาก็ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันทุกผู้ทุกคนทุกผู้ทุกท่านกันล่ะพี่น้อง ส่วนของป่าของใดแม่ค้าเพิ่นยังบ่ทัน หน่อไม้บ้านบ่ ครับ หน่อไม้ไทบ้าน เดี๋ยวนี้เพิ่นยังจัดระเบียบกันบ่ทัน ซบละ 20 สามถุง 50
แม่นครับผม ปลาสร้อยครับ
ปลาสร้อย
แม่นครับผม
ครับผม บักเขียบก็สุกแล้วบ่เย็นบักเขียบ โอ้ย มันสุกไวครับ
สุกแน่บ่สุกแน่
โอ้ ครับผม ครับผม
เพราะว่าเฮ็ดลงอยู่หั่น 120 ค่ะ 120
เออ ห้วย ตัวเท่าไหร่ก่อนนี่
บ่แพงเลยหัวหน้า 500ค่ะ
500มันก็พอซื้ออยู่แหละครับ500บ่แม่นแพงพอเม็ดแล้วนี่ สีดีสันดี สีสันดีเนาะพี่น้องเนาะ
เครื่องกิโลบ่ค่ะ
หมูตัวเป็นๆพี่น้องผม
เครื่องในก็ครบค่ะ
โอ้เครื่องในให้พร้อมเลยแม่นบ่
ค่ะ เครื่องในก็พร้อม มีหมดค่ะ เอาสันมันหรือเอาหยังใหญ่ โอเคค่ะ เนื้อสันเนาะ 1 กิโล เครื่องโล 60 แม่นค่ะ
หมูตัวละ 120 เอ้ย ตัวละ 500 บ่แพงพี่น้อง ต่อได้อยู่ดอก 400 เดี๋ยวกลับมาต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวกลับมาต่อ
ชุดก่อนพี่มาขายว่าแม่นเจ้านี่นะ เคยมาซื้ออยู่หั่นน่ะ
เจ้าขายอยู่หั่น ข่อยเอากับผู้ซอย
แม่น แต่ตอนนั้นมันอันนั้น มันอัน
มันหยัง
ตัวน้อยกว่านี้ค่ะ
มันตัวน้อยกว่านี้ ค่ะ ตอนนั้นเจ้าขาย 300 บ่ฮะ
ค่ะ แม่น ตัวเล็กกว่านี้
ครับผม
5 บาท 10 บาทจ้า
ครับผม พิซซ่าก็มีบาดที่นี่ตลาดบ้านข่อยมาสร้างโพดสร้างเดียแต่พี่น้อง ปลาทู ปลาทูพี่น้องผม ส่วนนี้เป็นพิซซ่าเนาะพี่น้องเนาะ การันตีจากช่อง 7 พร้อม บ่ธรรมดาตัว พิซซ่าพี่น้องผม เฮาสิไปไสต่อดีล่ะพี่น้อง จิ้งหรีด ท่ามกลางบรรยากาศเหมือนเดิมคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ น้องงัว 100 น้องวัวว่าซั่นเพิ่นว่า ตั๊กแตนทอดก็มี มีฮอดจีร่อน
จิโปมสดก็มีครับ
ครับ จิโปมสด
ครับ สดสดดินดินครับ สดสดครับ มันกำลัง
ถุงละ 100
ถุงละ 100 ครับ
ถุงละ 100 เนาะพี่น้องเนาะ
อันนี้ขีดละ 23 ขีด 50 ครับ
สิได้เอาไปใส่เบ็ดอยู่ห่าน่ะ ให้ฟ้าฝนมาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ให้ฟ้าฝนมาก่อน แล้วเราก็เอาไปใส่เบ็ดกัน โอ้ ซั่วสิรอบตลาดสิบ่ครึ่งชั่วโมงพุ้นบ่พี่น้องเอ้ย มันก็สัปดาห์แรกก็ถือว่าคนหลายอยู่เด้นี่
โอ้ย หลายอยู่ หลายอยู่นี่
ครับ
จะมาบอกป๋าอยู่ ห้ามถิ่มเด็ดขาดตลาด
ครับ แม่นครับ ตลาดมีมันบ้านนี่มันตั้งคนหลายเองดอก คันมีตลาดก็
หลายหมู่บ้านตัวมารวม
ครับผม ปลาจอกตัวนี้ อันนี้ปลาจอกครับ คันเดาบ่ผิด ปลาจอกใหญ่
ตัวเดียวครับ 100 ครับ
เป็ดพะโล้บาทที่นี่
4,000 4,000 กว่า เกือบ 5,000
เป็ดพะโล้ว่าซั่น สิกลับมาเอาอยู่พี่น้อง สิกลับมาเอาอยู่ ก็เป็ดไปแกล้มเหล้าซั่นตัวล่ะ ซบเท่าไหร่ครับนี่ เฮ็ดไว้เป็นซบ ซบเท่าไหร่
อันนี้ 60 ค่ะ
60
60 บาท คอละ 30
คอละ 30 60 บาท ห้วย ทางพี่กับเขาได้ตัวนี้ ทางพี่ บ่าวมีกันดีดีตัวครับ
ครับผม
กันเรียกได้ว่ากันดีกว่าหมู่ที่สุดในนี้เลย ครับ แม่ค้าก็มากหน้าหลายตาอยู่ดอก แต่ว่ามันบ่ทัน เฮ้อ เสียงบ่เฮ้อ แม่นบ่เย็น บ่ได้ยินบ่ เดี๋ยวยังไปทดลองกันเบิ่ง เดี๋ยวเฮาไปทางพี้ก่อนพี่น้อง เฮาไปทางพี้ก่อน ย่างเลาะให้เบิดเลยเนาะครับเนาะ ย่างเลาะให้เบิดซะเลย ซะเลย ซะเลย ลาบไก่ ลาบหมู ลาบงัวพี่น้อง พี่น้องพรขวดบักใหญ่เลยตัวนี้ ลาบต้ม ของแบบบ้านๆ อยู่ไสเบิดหนอ เดี๋ยวว่ามีว่าพาไปทางนั้น ไสครับ ไสครับ ทางพี้ก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า อยากได้แบบมันตลาดบ้านๆ กะสิบ้านอยู่ตัวผักแป้น
นั่นละบ้านแท้
ผักแป้นพี่น้อง
อันนี้ก็บ้านเด้อ
เห็ดบดเนาะครับเนาะ
อันนี้ก็บ้าน
ครับ แม่ค้าก็ปิดหน้าปิดตาพี่น้อง ผมแม่นสิผู้ให้แม่นสิผู้ดีส่ำใดเฮาก็บ่สามารถสิพบสิพ้อได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยัง
งามคือเก่าจ้ะ
อันนี้เขาเอิ้นเห็ดกระด้าง
เห็ดบดค่ะ
โอ้ เห็ดบด
ดอกใหญ่ๆ สิคะ ดอกใหญ่ๆ สิคะ นี่แหละค่ะ
ดอกใหญ่ๆ เนาะครับเนาะ อย่างสวยอย่างงามเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม
ได้สั่งได้เด้อค่ะ
ครับ สั่งก็ได้เนาะครับเนาะ สั่งเอาเป็นโล
สั่งได้ก็ได้ค่ะ
ครับ
สั่งได้เลยค่ะ
ครับผม เห็นแต่หน่วยตานั่นล่ะพี่น้องผม อันนี้
เพิ่นบ่ให้เปิด
อันนี้มะนาวค่ะ มะนาวอินทรีย์
เพิ่นบ่ให้เปิด เป็นกฎของเพิ่นแม่นบ่
มะนาวอินทรีย์ค่ะ
แจ่ว
อันนี้แจ่ว
เป็นจังได๋คือลูกนะลูกมันคันบ่
แก๊ส อันนั้นก็ไก่ย่าง ไก่ย่าง
แกงโกไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้ม
แม่นค่ะ
แกงไก่บ้านใส่หน่อไม้ส้มพี่น้องผม
20 บาทเองจ้า
20 บาท แล้วก็บักม่วงเฮา พ่อแม่ค้าขาประจำพี่น้องผม
จ้า มีไก่โต
เพิ่น ไก่โตก็มีตัวละ 120 บ่แม่น 120 พี่น้อง ร้อยเท่าไหร่ 200 ว่าซั่นพี่น้องผม เอาไปป่นใส่ผักกาแยง โอ้ย กะจักละ ว่าเที่ยวตกปากแล้วว่า เออ ว่าซั่นกะสิได้ อ้าว ซั่นได้เดี๋ยวนี้ครับ ครับ พอเที่ยวเพิ่นว่า เออ เนาะคุณแม่ ร้อยกะร้อย ว่าซั่น เฮ็ดจั่งใดได้ ตำบักหุ่งร้านเดิม ร้านเดิม แต่ว่าปิดหน้าปิดตาเฮาอาจสิบ่เห็นหน้าเด้พี่น้อง ปิดหน้าปิดตาแม่นบ่
เจ้านั่นละ
ได้ขออนุญาต โอ้ยน้ำลายใหญ่น้ำเพิ่น
ได้แต่ได้แต่
ครับ
ไก่ไรแม่ละมีสิบมือ
ครับ
ได้เป็นไรสบายดี
ยายบอกเข้าบ่ดีเด้
เข้าบ่ดีบ่
ครับผม
บ่ได้ไปเยี่ยมเลย
ครับเข้าบ่ค่อยดี ตาก็บ่ค่อยดี
เออเขานั่นล่ะ
ใส่หน่อไม้ลงไป
ใส่ผักกาดดอง
ผักกาดดองลงไป อันนี้เขาเอิ้นนี่ตำอีหยังครับ
ตำป่า
ตำปลา
แม่น ใส่หอยเชอรี่ลงไป
โอ้ยมาอีกแล้วพ่อใหญ่อันนั้นเราว่าเราเป็นบ้าเองพี่น้องผมบ่บ้ามีบ่ได้ว่าเด้อครับเด้อเราว่าพ่อใหญ่พี่บ้าว่าซั่น เดี๋ยวบ้ามีพาไปเล่นน้ำเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งตำโคกนี่ก่อนเพิ่นใส่สูตรอีหยังมันคือสิเป็นตาแซ่บเด้อ อ่ะ เบิ่งตำบักหุ่งจากโคกก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เส้นลงไป ถั่วงอกพร้อมบ่ครับถั่วงอกพร้อม อันนี้ตำอีหยังบุญ
ก้อนใหญ่โตเว้าเนี่ยต้องกินว่าบ่มีน้อง
เป็นตาแซ่บ
ค่ะกินน้ำอยู่ อย่าลืมเด้อวัน
เรียบร้อยพี่น้องผม เรียบร้อยครับไปต้นหนาบาดที่นี่เป็นตำแล้วเนี่ยนั่น ที่ว่าคนดีกับบ่ได้กับพี่น้องเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งนำกันแล้วว่าเราเป็นพ่อใหญ่พี่บ้าว่าซั่น ปลานะครับเนาะ ปลาบักพริก โอ้โทษครับโทษครับ ไก่ อันนี้เป็นเห็ดขม น่าสิเป็นเห็ดขมพี่น้อง เป็นเห็ดขมนะครับเนาะหน่อไม้หน่อไหลเพิ่นให้ขายทางในเบิดเลยซั่นบ่ ไม่ให้อยู่ข้างนอกว่าซั่นพี่น้องผม ผู้ก็มี นาว ขอเสียงหัวอีกแน่พ่อใหญ่เอาแบบบางหัน
เป็นตาเขี้ยวว่าจะว่า
เบิดเท่านั้น
เบิดเท่านั้นแม่นบ่
ครับ
แต่ว่าข่อยว่าอยู่ ข่อยกินขมหลายอย่างจะเจ้าได้
จักแม่นเว้าอีหยังดอก
ค่อยเลย ว่าจักค่อยเลย
เออ เออ
ค่อยว่าโลดก็ค่อยแห้งซื้อครับ
อันนี้เป็นไก่ย่างคุณสุริยาเนาะครับเนาะกับเชฟใหญ่เพิ่นพี่น้องผมเป็นไก่ย่างไม้ละ10ไม้ละ20ไม้ละ30ปิ้งแบบนี้เป็นตะกินพี่น้องผม ปิ้งแบบนี้เป็นไม้เท่าไหร่ครับผมไม้เท่าไหร่ครับ
ไม่25
ไม้25กำลังดีพี่น้องผมกำลังดีเลยเนาะครับเนาะเจ้าไม่มาได้นี่
ซื้อทำหัวก็ตา หอมกรุ่น รับประกันคุณภาพ
เป็นปิ้งข้อปิ้งใดมันเด้ครับ
15 บาท
15
15 บาท อันนี้ว่า 15 บาท
ครับผม ครับผม หอม สีสันดีพี่น้อง สีสันดีเนาะครับเนาะ
มันกินขมจนยางเด้า
บักถั่วดิน เอาจัก 20 นาทีพี่น้องผม โอ้ มันก็บ่คือแบกกะดินอยู่ฮิมทาง ทางพุ้นเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ฝั่งพุ้นมันเร้าใจกว่า
ทางนี้บ่คือทาง
บ่ถึงข้างทาง แต่ว่ากะเดี๋ยวคนกะลึงกะชินครับ เดี๋ยวคนกะลึงกะชินเนาะ ตลาดบ้านๆ อีสานบ้านเฮาพี่น้องผม ทางยโสธรเด้อพี่น้องเด้อ ทางยโสธร แตงโม 20 บาท ปลา
ช่อน 120
ปลาช่อน 120 ใหญ่ 100 น้อย 50 พี่น้อง
โฆษณาเข้าไป
ครับผม ใหญ่ 100 น้อย 50 ปลาก็มี โอ้ มื้อนี้ได้เบิ่งเต็มอิ่มเลย บ่าวมีพามาตั้งแต่ เดี๋ยวทางพุ้นเขายังไปกัน บ่าวมีพามาแต่พุ้นพี่น้อง ตั้งแต่ฝั่งทางพุ้น เกินว่ามาสุดเนาะพี่น้องเนาะ จักเขาสิเบิ่งหยังอีกแล้ว มีแนวเบิ่งตัว เอาเบิ่งกบแล้ว ซบละ 50 บาท คันเดาบ่ผิดเหมือนเดิมคือเก่าแม่นบ่ครับอ้าย
ครับผม
ซบละ 50 บาทกบเนาะครับเนาะ
ตัวน้อยตัวใหญ่เลือกได้ครับ ถุงละ 50 บาทครับ
ซบละ 50 บาท พอต้มพออ่อมพอแกงอยู่ตัวละ
ครับ
โอ้ ปลาดุกใหญ่
อันนี้ไม่มาขายเหรอคะ
ไม่ค่ะ ลองแซมเปิลก่อน
เราหาเบิ่งลูกค้า
แม่น ไปเรื่อยๆ เพราะว่ากระจองไว้แล้ว กับเขานี่ไว้
จองไว้แล้วบ่เจ๊ ครับ มื้อนี้มาจับมาจองกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่ามาจับมาจองกันก่อน บรรยากาศทั่วไป ตะเว็นค่อยค่ำลงมาเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นก็ค่อยก็ค่ำลงมา จักสิไปไสได้บ่าวมีก็ได้ จักสิพาพี่พาน้องไปไส ปลาเนาะครับเนาะ ปลาเป็นปลา จะต้องซ่อน
เอาไปพ่อจานละ 20 บาท ปลากระแยงไข่เด้อนี่ เห็นตัวน้อยมีไข่เด้อนี่ บ่แม่นว่าบ่ไข่
เดี๋ยวทางพุ่น เดี๋ยวเฮาเหลือจุดสุดท้ายพี่น้อง ไปกัน เหลือจุดสุดท้ายแล้วก็ถือว่าเรียบร้อย ขายดีบ่คุณยายบักโมเฮา
ขายดีอยู่
ครับ ขายดีอยู่ว่าซั่น ขายดีเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ขายขี้ร้ายจักเทื่อนะ ขายบ่ค่อยดีเลย โอ้ย มันสัปดาห์แรกอยู่เจ้ สัปดาห์แรก ปิ้งกบ
หมกกบ
ปิ้งกบเพิ่น ปิ้งกบแล้วก็หมกกบพร้อมบ่
แม่น
ปิ้งกบ หมกกบ ปลาแดกสับ ปลาแดกบองนั่นเอง
ผักอีตู่
ผักอีตู่ เดี๋ยวก็สิบ่แม่นแนวอื่นเป็นไปได้ล่ะ กะบองเฮาคือโดยรวมแล้ว โดยรวมแล้วว่ามีสิพาเบิ่งบรรยากาศสัปดาห์แรกมันกลับมาแล้วพี่น้องผม ตลาดแตกของทางบ้านบ่าวมียโสธรเนาะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าครึกครื้นอยู่ เป็นมื้อแรกในรอบหลายเดือน เป็นมื้อแรกในรอบหลายเดือนเนาะพี่น้องผมเนาะ เฮากะบังคับให้คนมาบ่ได้ แต่ว่าบ่าวมีคิดว่าอาทิตย์หน้าคนสิหลายกว่านี้ คนสิหลายกว่านี้ อุ่นหนาฝาคั่งกว่านี้ล่ะครับพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นบ่ให้ตามเส้นทางที่เฮาเคยได้เบิ่งกัน แบกะดิน ผู้นั้นผู้นี้ผู้เฒ่ามาขายของนั่น เพิ่นบ่ให้วางแล้ว เป็นการเว้นระยะเพื่อความปลอดภัยเนาะครับเนาะ เป็นการเว้นระยะเพื่อความปลอดภัย บัดที่นี่ก็ โอ้ ปิ้งกบเจ๊ล้านพี่น้องผม ปิ้งกบป่นกบบ่
ปิ้งกบป่นปลาตัว
โอ้ ป่นปลาแม่นบ่ครับ แม่น ป่นปลาเนาะครับเนาะ ปิ้งกบป่นปลา เจ๊ล้านเจ้าเก่าเนาะครับเนาะ โอ้ย โอ้ กบคือระบาดคักแท้บาดนี้ กบสามสี่เจ้าแล้ว นี่ก็กบ พริกแซ่บๆ เอาไปกิน พริกปลอดสาร ครับผม แกงผักขี้เหล็กพี่น้อง โอ้โห ยังอยู่สองมัด ยังอยู่สองมัดพี่น้อง ผักเม็ก ผักปลอดสารครับ รับรองว่าเกิดอยู่โคกอยู่ป่าแท้เนาะพี่น้องเนาะ รับรองว่าเกิดอยู่โคกอยู่ป่าแท้ครับ ผักปลอดสารว่าซั่น คุณหมอไล่ได้หยัง
ปลาทูจ้ะ
ปลาทูเนาะครับเนาะ คึกคื้นแหน่จังน้อยครับ ก็บ่ถือว่าหลายคนหลายเนาะยายเนาะ เฮาสิไปจั่งใดดีล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าเบิดแล้วเรียบร้อยไปทีเดียว เฮาไปปิดคลิปกันพี่น้องผม บ่าวมีกับเมียบอกคือกันนั่นแหละ น้องเค้กเนาะพี่น้องเนาะ น้องเค้กของเฮาคนนี้นี่เอง ก็ถือว่าธรรมดาอยู่พี่น้องผม อ่ะ ว่ามีขออนุญาตพักจักคราวจักครู่เนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตพักจักครู่หนึ่ง ครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม จากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม เบื้องหน้าเบื้องหลังเฮาได้เบิ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กับมื้อแรกของคลิปตะลุยตลาดแตกเนาะพี่น้องผม มาพบมาพ้อกันเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผม พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ